เออดี
สะดุดสะดุด
น้ำบ้านนี้เย็นดิ เฮ้ยเนี่ยมึงยังไม่เลิกแก้เหรอเนี่ย มึงไปนอนไป ไอ้ทิศไปนอนเดี๋ยวไม่มีแรงเก็บอีก ลูกน้องนำชัยเขาแต่ละคนคัดทั้งนั้น
แล้วคนบ้าอะไรทำอยู่คนเดียว
เขาคนขยัน เขาคนขยัน
แต่ดีดีทำแล้วดี
ของที่ดีทำถ้าพังไปแล้ว
ไม่รู้เขาเคี้ยวอะไรทั้งคืน
เดี๋ยวเหมาฝรั่ง
นี่มึงหามันดูดมาไงไอ้ชิบหาย
หมอกฝรั่งหมอกฝรั่ง
ฝรั่ง
ลิเกดวงเก้าไม่มีครับต้องออกตัวก่อนว่าไม่มี
ไม่มี รูปร่างอย่างนี้ต้องใส่ตมกาวมาได้เลย
เดี๋ยวว่าแต่ลิเกดวงเก้าไม่มีนะที่นี่ก็ไม่มี
เฮ้ย
ไอ้
อย่ามาไม่มี
ใครเป็นนายกกำนันที่นี่ผมชมเชยนะครับยาบ้าไม่มีเลยสุดยอด
หาแล้วไม่มีใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องงอนเมิร์ฟไม่ต้องงอน
ไปไหน
นี่เป็นใครเนี่ย
ก็มึงพูดยาวอ่ะ
รู้หรือเปล่าว่าที่ตรงนี้เป็นต่างที่จัดเตรียมให้สำหรับท่านพ่อพญาหมุนกี้ เป็นใครมาจากไหน
ฮะ
ไม่มีมารยาทไร้การศึกษา ประทานอาหารเขายังไม่พอพาหมามาวิ่งเล่นในบ้าน
โอ้
ใช่
มองยังไงเป็นหมาเนี่ยเขาเป็นคน
เอา
พวกเธอต่างหากรู้หรือเปล่า ว่าเราทั้งสามคนเป็นใคร
ไม่รู้
ถ้าเธอรู้จักแล้วเธอจะหนาว
ขายน้ำแข็ง
ไม่ใช่บอกเขาไปเราทำอะไร
เราทำโรงเย็นขาย
โอ้ย
เอาไว้ใส่
เราทั้งสามคนเป็นบุตรบุญธรรม
ใช่
ของท่านพ่อมังมหาบุตรกี้
ยังไม่สลด
พ่อมีลูกนี่ ไปเป็นคณบดี
พี่เชื่อไหม
ไม่เชื่อ
นี่ยังพอดูได้แต่สองคนนั้นแต่งเนื้อแต่งตัวดูไม่ได้เลย
เออ สภาพใครเข้าฝันนี่มึงแต่งตัว
สัมมาคารวะหัดมีซะบ้าง
ฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก
เอาสิ
ฉันดาวดี ลูกสาวคนเดียว ของท่านพ่อพญาหวนกี้
ใช่ไง
ไม่
รู้ใช่ไหม
โอ้โห นั่นลูกสาว
เจอของจริงเข้าแล้วเรา
เราแค่ลูกบุญธรรม
เคลียร์ที่ด้วย
แหม
บอกแม่เอามาให้ใหม่อีกถุงได้ไหมกูแตกไปแล้ว
คุณหนูครับ พวกเราทั้งสามคนมีตาหามีแววไหม
มันแตกอีก
อย่าถือสานะครับคุณหนู แต่มองไปแล้วเนี่ยมองจากเสื้อผ้าหน้าผมของคุณหนูนี่เป๊ะเลยนะครับ
ทีนี้ละพูดดีเชียว
สมแล้วที่จะเป็นลูกของท่านพ่อมังมหาบุตรกี้
เสียงอ่อนมาเชียร์
ถามจริงๆแต่ครับคุณหนู
จะถามอะไร
ยามว่างๆเนี่ย
ทำไม
แสดงว่าคุณหนูได้ไปฉีดโบท็อกมาใช่ไหม
ฮะ
ดูหน้าใสเลย
พูดอะไรเนี่ยไม่ใช่พี่หมีนะจะไปฉีดโบท็อกซ์
เออ ฉีดโบท็อกซ์หรือเปล่าพี่อ่ะ โอ๊ยหน้าไม่เห็นตึงเลยเหี่ยวเป็นอะไรเลย
ฉีดตรงนี้แต่ไปถอกที่อื่น
ตรงไหนอะขอดูหน่อย
กูไม่เห็นต้องฉีดเลย
คุณหนู
ทำไมอ่ะ ขอไม่ฉีดก็ถอก
เมตตาเราด้วยนะครับ จะให้พวกผมทั้งสามคนนี้ทำอะไรก็ได้ จะให้กวาดบ้าน ถูบ้าน หรือล้างจานทำได้ทุกอย่างเลยครับ
เป็นด้วยเหรอ โถน่าสงสาร
หรือไม่ถ้ายามคุณหนูเนี่ย เมื่อยล้า อยากจะนวด กระผมเสรมานก็ยังเป็นหมอนวดด้วยได้นะครับ
ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้
ทุกอย่างทำได้หมดครับถ้าสดชื่น
ระวังลื่นถ้าสดจัดนะไอทิศ
ถึงหน้าตาของผมเนี่ยจะดูติดลบ
ทำไม
แต่ถ้าหากคุณหนูลองได้คบแล้วจะติดใจนะครับ สงสารเถอะนะ
ทำไมเหรอ
ช่วงนี้เป็นความดันด้วย
ความดันสูงเหรอ
ดันแอบไปรักคุณหนู
เก่ามาก
ต้องพูดคำนี้ด้วย
คำไหน
ตะมูตะปิ
ตะมุตะ
ตะมุตะมิ
ให้ตอบผมด้วยนะครับคุณหนู
เขาว่าลิ้นไม่มีกระดูก จะพูดอะไรพูดได้ ดูท่าทางเจ้าชู้ไม่เบาเลย
ไม่ใช่คนแบบนั้นเลยครับ
ถ้าทำงานบ้านงานเรือนได้จริงอย่างที่พูดจะรับไปพิจารณาสักคนแล้วว่าแต่เพื่อนสองคนล่ะ
สุดยอดเลยผมสองคนเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เรื่องลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยขอให้บอก
ฮะ ไม่ใช่สิ
จะอยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ย
เรื่องนี้ละคุณเจ้าของบ้านผมชอบครับ
ไม่ใช่สิ ต้องทำตัวให้ดีด้วยนะรู้หรือเปล่า พูดแล้วทำไม่ได้ที่พูดด้วยนะ
สวยจริงหญิงจ้า หญิงจ้าพูดจา ต่อเจ้า สาวใครเข้า สาวลูกสาวพ่อแม่
และเต้นไม่ได้
โปรด นำใจรักน้องแน่ สาวชายไม่แล แค่ ยา
หวานนักหนักหนา หนักหนา ต้องมาทุกเมื่อ ออนไลน์รายเดือน รายเดือน
ข้าวใหม่ ข้าวใหม่
สวยจริงหญิง ดวงดาว ยัก องค์แม่คุณ ผัวเรียมตัวให้โต ถ้าใจไม่ จริงก็ เอา ชีวิตอย่าคิด เอาไป
ความนักของเพจทีมงาน
รักจริงยิ่งจ้า จ้า โอ้ ใจ จ้า แม่ ไม่ นักใจ แม่ ตายไม่แล แค่ อยุธยา
ไอ้ทิศ
สวยจริงยิ่งเจ้า ดูสาว รู้ แอบหู จึงตัวให้ชอบ ถ้าใจ ไม่จริง เอา ชีวิตอย่าคิด ไป
เต้นจังเลยเดี๋ยวมาบ่นปวดขานะ
ย่อมเข้าใจไปรับ ไอ้ ตามไปเพื่อน
ก่อน